นี่คือหลังคาบ้าน นี่คือฝาบ้าน ฉันมองลอดหน้าต่าง เห็นเด็กๆกำลังมองมา นี่คือฝาบ้าน นี่คือหลังคาบ้าน นี่คือฝาบ้าน ครูตุ้มมองลอดหน้าต่าง เห็นเด็กๆกำลังส่งยิ้มมา นั่นแน่ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว หน่วยบ้านแสนสุข ในวันที่สาม เราจะเรียนเรื่อง ประเภทและส่วนประกอบของบ้าน เด็กๆเข้าใจคำว่าประเภทไหมคะ ประเภทของบ้าน เด็กๆได้ชมคลิปเอานิทานเรื่องลูกหมูสามตัวแล้วใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ประเภทของบ้านก็มี มี มี มีบ้านประเภทไหนบ้าง ประเภทที่ทำด้วย หญ้า หญ้าฟาง ใบไม้ อย่างเงี้ยค่ะ หญ้าคา อย่างเงี้ยค่ะ อ่า แล้วก็มีประเภทบ้านไม้ บ้านไม้ บ้านไม้ ไม้ทั่วๆไป เดี๋ยวนี้ก็เป็นบ้านไม้ที่สวยงามเยอะแยะค่ะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือก็จะเป็นประเภทบ้านปูน บ้านที่สร้างด้วยปูน อิฐ หิน และทราย ส่วนมากปูน บ้านปูนนี้ก็จะมีส่วนผสมนะคะ ของทราย หิน และก็ปูน ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะได้รู้มากกว่านี้ ได้เรียนรู้มากกว่านี้ ว่าบ้านปูนทำด้วยอะไรได้บ้าง มันจะมีส่วนผสมของอะไรนะคะ บ้านอิฐบ้านปูนนะคะ การที่จะใช้อิฐมาเรียงให้ติดแน่นกันได้ก็ให้ติดแน่นยึดกันก็ต้องใช้ปูน เห็นไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของบ้านค่ะเด็กๆ ส่วนประกอบของบ้านมีอะไรบ้าง ทรงแหลมๆนี้ หลังคาบ้าน ฝาบ้าน หน้าต่างบ้าน ประตูบ้านนะคะ ประตูนะคะ อันนี้คือส่วนประกอบของบ้านง่ายๆ จะต้องมี ถ้าเรียกว่าบ้านจะต้องมีหลังคาบ้าน มีฝาบ้าน มีประตู มีหน้าต่างนะคะ แล้วก็ประกอบ ส่วนประกอบอื่นๆอีกมากมายที่คน คนที่อยู่อาศัยต้องการให้มีนะคะ เอาละค่ะ อันนี้คือส่วนประกอบของบ้านไปแล้ว ประเภทของบ้านไปแล้ว ต่อไปเด็กๆคะ มา มานับนิ้วกันค่ะ หนึ่ง เลขหนึ่ง สอง เลขสอง สาม เลขสาม สี่ เลขสี่ ในสัปดาห์นี้คุณครูจะให้เด็กๆเรียนรู้เรื่องของสี่ค่ะ ถ้าเด็กๆชูมาสี่นิ้วเป็นเลขสี่ค่ะ เลขสี่ไทย เลขสี่อาราบิก เลขสี่ไทย เลขสี่อาราบิก นะคะ เด็กๆจำนะคะ เลขสี่ เลขสี่อาราบิกเด็กๆจำแล้วก็เขียนได้แล้วด้วยเนาะ ทีนี้มาดูเลขสี่ไทย เลขสี่ไทยนะคะ จะเขียนยากกว่าเลขสี่อาราบิกหน่อยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณครูมีให้ฝึกค่ะ ต่อไปค่ะ พยัญชนะนี้ พยัญ ตัวอักษรนี้ สัปดาห์นี้ก็บอกแล้ว ก็จะเป็นตัวอักษรนี้นะคะ J ออกเสียง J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  jam J J jump J jump jump jam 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 jump jump นะคะ ฝากนะคะเด็กๆฝึกนะคะ เห็นหลายๆคนส่งคลิปมา ฝึกออกเสียงได้ดีนะคะค่ะ แต่ต้องเป็น jam not jam jam jump jump โอเคนะคะ แล้วเจอกันใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมท้ายท้ายคลิป
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket. A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆชมคลิป การพับบ้านด้วยกระดาษแล้วนะคะ ก็พับตามคลิปเลยนะคะ เสร็จแล้วจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมของวันนี้ เด็กๆพับเสร็จแล้ว ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาส่งงานคุณครูด้วยค่ะ ระบายสีตามชอบเลยตามจินตนาการเลยนะคะ อันไหนที่ที่มันรู้สึกว่ามันไม่แน่นหนา เด็กๆทำไมคะ ทากาวได้ค่ะ ทากาวนะคะ ให้มันแน่นหนา และดูสวยงามด้วยนะคะ อย่าลืมระบายสีค่ะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมท้ายคลิปสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ส่งงานครูตุ้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แล้วก็คงจะลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย